พ่าพ่อไข่เ้ซาเลยพ่ากินไข่เด้อลูกมันเรียงง่ายไนกินไข่เลยนะอะไรนี่ยง บอกกินแล้วแทนแล้วก่อนไหมสรางปอกจะดีไปดิอุ้ยปอกเป็นจะดีแล้วหรอเป็นญาติของน้องว่าปอกจะกินไ,ได้หรอปอกเอไราไเป็นทิมอ่ะเออปอกเราเปลือกเปทิมไม่ทำให้ใครกอดไม่ทำให้ใครกอด ไม่ได้ไหร่เลกินไพขไม่กินไข่เปื่านเออเาเอามาทิ้มเออมาทิ้มขอมาไก่ไหมกไก่เอาไปใส่อะรใสุ่ไหมอันนี้อากอ่ะบ่วงยู่ ก๋วยอ,อันใครฮะมันจิตาไข่มัชิตกไข่เออโอ้ตาไข่วะลูกมันไม่ตาไข่หรอคุณ <c oughs> ป้าพ่อไข่จดเศร้าเลยคุณป้ากิน <c oughs> ไข่เด้อลูกมานเรียงไงไ่ายไนะกินไข่เลยนะ Nei! ปากปอกจะดีด่ดีอุ้ยปอกเป็นจะด,ดีแล้วเหรอเป็นญาติของน้องแบบปอกจะกินได้หรไปอปอกเราปือออ้อ่ะทอปอกเราเือนป่ทิมไปเท่าไรเลยก็ไปเท่าไรเลยก็อะ ไม่ได้เลยเออกินไข่พวกไข่กินไข่เพื่อนเออมาเทิ้ยทิ่วเออมาทิ่ขอมาบาไข่ไหมก็ไข่เอาไปใส่อะไรสุดไหมอันนี้ราคะบวงอยู่ กันไข่ฮะมันจะตักไข่มันจะตักไข่เออโอ้ oh, ตักไข่มาลูกมันไม่ตักไข่ล้ว